สวัสดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกๆให้ชมนะคะ ราคาแบบนี้มีกันไม่บ่อยค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ขนาด 2 งานค่ะ ราคาเพียง 450,000 บาท อยู่ติดถนนลาดยาง หน้าบ้านค้าขายได้ค่ะ มีพื้นที่จอดรถนะคะ เป็นลานหน้าบ้านโล่งๆแบบนี้นะคะทุกท่าน ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะตามรูปนี้เลยค่ะ ไปตามสภาพนะคะ ในราคา 450,000 บาท อยู่ในอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองค่ะ อยู่เขตติดต่อของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ และทำเลดีๆค่ะ อยู่ใกล้กับโครงการพระราชดำริ พระราชินีนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินนะคะ ต้องการมาใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะทุกท่าน การเดินทางก็สะดวกสบาย ท่านสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่กันได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อจะได้รับชมบรรยากาศและสภาพแวดล้อมนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้น ถ้าถูกใจยังไงต้องเดินทางไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองค่ะ จะได้ตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ